ตอนนี้ก็รู้สึกปกติแล้ว เพราะว่าเคยชินนะเนาะเพราะว่าอยู่เพื่อนอะไรก็สูบกันหมดอะไรเงี้ยแต่มีแค่ตัวเราไม่ได้ที่ไม่ได้สูบ
มันก็ดูไม่ค่อยดีครับ แต่ถ้าสูบก็น่าจะไป ซ่อนๆหลบๆซ่อนๆสูบครับ น่าจะดูดีกว่า
ก็ เฉยๆนะครับสำหรับตัวผม
ถ้ามีพระมาสูบใกล้ๆหลวงพี่เนี่ยหลวงพี่นั่ง ดูหนังสืออยู่แล้วก็มา สูบใกล้ๆหลวงพี่รู้สึกยังไงครับ
เออ ลองถอยห่างหน่อยฮะ
สำหรับผมในความคิดของผมก็คือมันไม่สมควรไม่เหมาะสมครับ มันเป็นสิทธิ์ส่วนบุคคลที่จะสูบหรือไม่สูบ แต่พระที่จะเลือกสูบนะครับ ผมว่าควรเลือกสถานที่ที่มิดชิดไม่ให้ญาติโยมเห็นหน่อยครับ จะเป็นการสมควรมากอย่างมากครับ
เวลาเห็นพระ เดินคาบบุหรี่แล้วก็พ่นควันอย่างเงี้ยโยมแม่คิดว่ายังไง
รู้สึกไม่ดีค่ะ ก็ไม่อยากให้สูบเลยค่ะ เพราะบางทีก็จะเดินหนีค่ะ
ก็ถึงแม้มันไม่ได้มีในบัญญัติพระ ในพระธรรมวินัยเนาะแต่ก็ไม่ดีต่อสุขภาพอยู่ดีอะค่ะ แต่ก็เราทางนี้เราก็ทำอะไรเขาไม่ได้อยู่ดีใช่
พระกีฬานุปถากจังหวัดสุโขทัย ขอส่งต่อแรงบันดาลใจในการเลิกบุหรี่ให้กับทุกคน Non Smoking Idol เพราะบุหรี่เลิกได้